เดี๋ยวเราตามเลย ตามเจ็ด เนี่ยใกล้จะออกแล้ว
สวัสดีครับ ผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ก็ มา ดูปลาหางนกยูงกันนะครับ อันนี้ที่ฟาร์มแอดมินเองนะครับก็จะเลี้ยง ปลาหางนกยูงคัดเกรดนะครับ ไว้หลายสายพันธุ์นะครับประมาณสิบเจ็ดสายพันธุ์ได้นะครับ เดี๋ยววันนี้พามาดูหนึ่งสายพันธุ์นะครับที่ตอนนี้ ถือว่ามาแรงมากนะครับมาแรงมากนะครับ ก็คือ ความต้องการของตลาดสูงนะครับตอนนี้ผลิตไม่ทันนะตอนนี้นะครับต้องได้แยก แล้วก็มาแยกบ่อแล้วก็ผลิตนะครับ ตอนนี้มีแค่สามบ่อนะครับที่แอดมินกำลัง ผลิตตัวนี้ให้นะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับว่าเป็นสายพันธุ์อะไรนะครับ คือ นะครับ นี่คือสายพันธุ์นะครับ Koi Short Body นะครับ Koi Short Body นะครับก็คือ ตัวมันนะครับตัวก็จะคล้ายๆปลาคาร์ฟนะครับก็คือโค่ยนะครับเป็น เป็นภาษาแบบ ที่เขาใช้เรียกปลาคาร์ฟกันนะครับ ของภาษาญี่ปุ่นนะครับอันนี้ก็จะเป็น ปลาหางนกยูงนะครับแล้วก็ short body ก็คือ body ก็คือ ตัวสั้นๆป้อมๆนะครับยิ่งป้อมมันจะป้อมๆเหมือนปลาบอลลูนนะครับ นี่ฮะดูฮะ ยิ่งป้อมยิ่งยิ่งน่ารักนะครับยิ่งสวยนะครับ นี่ครับ Koi Short Body นะครับ ปลาตัวนี้กำลังมาแรงนะครับ ก็ใกล้เคียงนะครับกับตัว albino full red นะครับ Koi Short Body ก็มีทั้งสองสายพันธุ์นะครับก็คือสายพันธุ์ตาแดงกับสายพันธุ์ตาดำนะครับ ตัวที่ผมได้มานะครับกำลังเพาะอยู่คือสายพันธุ์ตาดำนะครับ ตัวตาแดงก็ยังไม่เอามาเลี้ยงนะครับ ตาแดงตอนนี้มีแค่ albino full red นะครับ แล้วก็ albino blue tail นะครับ แต่ ตัว Koi Short Body ผมยังใช้เป็น ตาดำอยู่นะครับผม ปลาหางนกยูง Koi Short Body นะครับ ข้อดีของเขานะครับก็คือผมว่าสายพันธุ์นี้ก็ ขยายพันธุ์เร็วอยู่นะครับใช้ได้เลยแล้วก็ เน้นความน่ารักนะครับเป็นหลักเลยก็คือดูแล้วมันน่ารักอะครับ ดู top view ได้นะครับ ดู top view ดูแบบด้านข้างได้นะครับดู ก็เลยแบบ ลูกค้าสนใจเยอะนะครับ ตอนนี้ออเดอร์ก็ออเดอร์เยอะนะครับ แต่ว่าผลิตไม่ทัน <laughs> นะครับ นี่ครับตัวผู้ก็จะเป็นตัวที่มีลายด้านข้างขาวๆดำๆหน่อยนะครับ ตัวเมียก็จะเป็นออกเป็น เห็นไหมฮะตัวผู้เขากำลังไล่อยู่เลยนี่ฮะ สี่ลุมหนึ่งเลยนะฮะสองลุมหนึ่งบ้างอะไรเงี้ย ตัวเมียก็จะเป็นหัวแดงนะครับตัวขาวหางแดงนิดนึงนะครับหางแดงนะครับแต่ตัวผู้นี้จะเป็นหัวแดงแล้วก็ข้างๆจะออกดำนิดนึงนะครับแล้วก็ด้านหางก็จะเป็นแดงนะครับ แต่ที่แน่ๆก็จะตัวสั้นๆนะครับเป็น short body ตอนนี้เราผสมพันธุ์กันนะครับก็คือพยายามที่จะไขว้สายอยู่เรื่อยๆนะครับเพื่อจะไม่ให้เลือดเขาชิดนะครับ ก็คือจะให้สั้นเข้าตัวสั้นเข้าอย่างนี้หรือสั้นกว่านี้นะครับ ยิ่งสั้นกว่านี้ยิ่งน่ารักนะครับ ไม่ใช่ยาวออกแล้วจะน่ารักนะครับ สายพันธุ์นี้ก็จะเน้นเป็น short body ก็ยิ่งสั้นยิ่ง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 สวยนะครับ นี่ฮะ เยอะอยู่นะครับมีอีกบ่อนะครับแต่ว่านี่ก็คือ บ่อพ่อแม่พันธุ์นะครับก็แม่พันธุ์ก็จะตัวโตๆหน่อยดูตรงนั้นนะครับนี่ฮะดูนี้นี่ อันนี้นะครับลูกก็อยู่น่าจะประมาณสัก สี่ถึงห้าสิบ ตัวได้นะครับเพราะว่าเป็นคอกสองแล้วนะครับผม นี่ฮะตัวผู้ก็ขยันจริงๆนะฮะถือว่าคุ้ม ซื้อชุดนี้มานะครับเนี่ยตัวผู้ก็ขยันนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกบ่อหนึ่งนะครับ ก็คือนี่คือบ่อลูกเขานะครับ ผมจะเลี้ยงออกเป็นธรรมชาติหน่อยต้องตักแยกออกนะครับเพราะว่า ราคาก็ใช้ได้อยู่นะครับนี่ครับตัวลูกเขานะครับ ไม่ได้เลี้ยงแบบว่า แบบ ผมก็จะเน้นเป็นธรรมชาติอีกแหละ เน้นปลาของผมเนี่ยให้พยายามได้อยู่กับธรรมชาตินะครับเพราะว่า เผื่อลูกค้าเอาไปเลี้ยงไม่ใช่ในเลี้ยงในกระจกครับเลี้ยงกับ บ่อปูนที่มีบ่อบัวอะไรเงี้ย เขาจะได้ปรับตัวได้เลยนะครับ นี่ฮะ อันนี้ลูกปลานะครับลูกปลา ลูกปลา Koi Short Body นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวพาไปดูอีกบ่อหนึ่งครับที่เป็นบ่อพ่อพันธุ์อีกบ่อหนึ่งนะครับผม ไปกันเลยครับนี่ ดูนะ ก็จะมีออกซิเจนให้นะครับ เดี๋ยวถึงจะแยกนะครับนี่มีตัวโตออกมาแล้วนะครับเริ่มจะแยกได้แล้วเริ่มมี หัวแดงออกมาแล้วฮะเห็นไหมนะตัวหนึ่งนะฮะสองตัว ตัวโตนะครับมันก็จะตักเป็นผมตักมาสองสองรุ่นนะครับเอามารวมกันเพราะว่าตอนนี้กำลัง เร่งขยายพันธุ์อยู่นะครับ ครับผม เดี๋ยวไปดูกันต่อเลยครับ ก็มาอีกบ่อหนึ่งครับบ่อนี้ก็ Koi Short Body เหมือนกันนะครับ นี่ครับ ก็จะมีตัวเมียเห็นไหมฮะเห็นตัวเมียไหมฮะจะตัวโตๆ <coughs> โทษนะครับหัวแดงๆครับ ตัวผู้ก็จะไล่อยู่เงี้ยฮะไล่ไปไล่มาอย่างเงี้ยฮะ นี่คือบ่อ Koi Short Body นะครับก็คือปลาคาร์ฟ ปลาหางนกยูงที่เป็นปลาคาร์ฟนะนี่ บ่อผมก็จะ นี่ฮะมาได้แล้วครับ มีลูกเหมือนกันนะฮะแต่ว่า ไม่ค่อยกินลูกนะครับถือว่าเป็นสายพันธุ์ที่โอเคอยู่แล้วก็ที่แน่ๆเราต้องมีจอกแหนให้เขาหลบนะครับไม่งั้นก็อาจจะ ไม่รอดได้บางทีเราไม่ได้มาตักออกแยกออกนะครับ แนะนำนะครับแต่ถ้าเรามีออกซิเจนอย่างเงี้ยฮะก็ หนึ่งข้อดีของออกซิเจนก็คือช่วยให้เขา เพิ่มอากาศนะครับแล้วก็บางทีเขาก็มาเล่นน้ำตรงนี้เขาก็จะแข็งแรงขึ้นนะครับ ตัวปลานะครับ วันนี้ครับก็ได้ความรู้ไปเยอะนะครับแล้วก็ถ้าสน ติดต่อสอบถามมาได้นะครับเกี่ยวกับปลาหางนกยูงนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปเลยก็ได้นะครับ แอดมินจะเข้ามาตอบให้นะครับว่า เผื่ออยากเลี้ยงหรือสนใจอยากเลี้ยงนะครับก็ติดต่อมาได้ครับตามเบอร์โทรนะครับเบอร์โทรในช่องเลยนะครับ ก็ มีแบ่งก็จะแบ่งให้นะครับสำหรับสมาชิกเรานะครับ ผู้ชมที่สนใจนะครับ ราคา พูดถึงราคานะครับ Koi Short Body ตอนนี้คู่หนึ่งก็หลายร้อยก็ ถือว่ามีราคาอยู่นะครับผม ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้ช่องเกษตรพาเพลินด้วยนะครับ ก็จะได้มาอัปเดตอีกหลายๆสายพันธุ์นะครับให้ดูกันนะครับถ้าเผื่ออยากดูสายพันธุ์อะไรนะครับก็เข้ามาคอมเมนต์ ใต้คลิปได้นะครับ เดี๋ยวแอดมินจะ ไลฟ์สดหรือบอกวิธีการเลี้ยงให้นะครับหรืออยากอยากให้แอดมินทำอะไรก็แจ้งมาในคลิปเลยนะครับมาใต้คลิปเลยนะครับผม เพราะว่าเรื่องปลาหางนกยูงนี้แอดมินพอพอจะ อธิบายได้นะครับเพราะว่าอยู่กับปลาหางนกยูงนี้มาประมาณ สามสี่ ปีแล้วนะครับผม ครับผมขอบคุณมากครับสำหรับ ผู้ชมนะครับที่ติดตามรับชมช่องเกษตรพาเพลินนะครับ อ่าจริงๆแอดมินยังมีแฟนเพจนะครับเกี่ยวกับปลาหางนกยูงนะครับถ้าเผื่อว่าสมาชิกสนใจนะครับเข้าไปดูเพิ่มเติมได้นะครับใน ช่อง นะครับอยู่ในช่องนะครับอยู่ในแฟนเพจชื่อว่า มารวยกัปปี้นะครับแฟนเพจนะครับก็คือ ขายปลาหางนกยูงคัดเกรดนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นลิงก์ไว้ให้นะครับขึ้นลิงก์แล้วก็ขึ้น หน้าเพจไว้ให้นะครับผม ก็ฝากเข้าไปกดติดตามไว้นะครับเท่านี้ก่อนนะครับรอคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ